วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าเฝือกที่เรียกกันว่า Air Boot บางคนก็เรียก Walker boot เป็นอย่างไรบ้างไปชมกันเลยครับ สำหรับ Air boot นะครับมีอยู่หมดด้วยกันสองขนาดครับก็คือแบบยาวแล้วก็แบบสั้นนั่นเองก็ขึ้นอยู่กับอาการที่คนเป็นนะครับ ที่ผมซื้อมานั้นนะครับก็คือนิ้วเท้ากระดูกเนี่ยหักนะครับก็เลยเลือกแบบสั้นเพราะว่ามันต่ำกว่าข้อเท้าลงมานั่นเอง ส่วนไซส์นะครับมีอยู่ด้วยกันสามไซส์ครับคือ S M L นะครับของผมเนี่ยใช้ไซส์ L นะครับเพราะว่าเบอร์รองเท้าที่เคยใช้อยู่เนี่ยคือเบอร์สี่สิบสี่นั่นเอง ก็ลองถามนะครับคนขายดูแล้วกันว่าเบอร์รองเท้านี้เหมาะสำหรับไซส์ไหนนะครับ รองเท้านี้ผมซื้อมาที่ร้าน Mommy and Jenny นั่นเองครับ ใส่เฝือกแข็งมาหนึ่งเดือนแล้วครับคุณหมอถามว่าต่อไปจะใส่ต่ออีกไหมหรือว่าลองเปลี่ยนมาเป็น Air Boot เพื่อความสะดวกและคล่องตัวขึ้นถ้าคิดว่าจะทำธุระอย่างอื่นก็เลยเลือกนะครับ พื้นรองเท้านะครับจะเป็นแบบสันโค้งครับรับแรงกระแทกได้ดีพอสมควรเลยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีแผ่นตีนตุ๊กแก แล้วก็แผ่นโฟมรองมาให้ด้วยครับ เอาไว้เสริมนะครับในตัวรองเท้าให้มันแน่นขึ้นนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับก่อนอื่นนะครับก็สวมถุงเท้าให้เรียบร้อยแล้วก็นั่งในท่าที่สบายครับ จากนั้นนะครับก็เอาที่ส้นเท้านะครับแนบให้ชิดตัวรองเท้าเลยครับ สำหรับแผ่นตีนตุ๊กแกนะครับจริงๆแล้วเอาไปใช้แปะด้านหน้าหรือจุดตรงไหนก็ได้ให้มันแน่นขึ้นส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะเอามาใช้ปิดด้านหน้าเท้านะครับให้มันแน่นแล้วก็กระชับขึ้นนั่นเอง สามารถนะครับเริ่มไล่การติดนะครับจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนแล้วแต่สะดวกก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำแกนพลาสติกเนี่ยนะครับมาวางไว้อยู่ตรงกลางของตัวรองเท้าครับ นำสายนะครับสายรัดนะครับมาสอดนะครับตรงช่องของแกนพลาสติกนะครับแล้วก็รัดให้มันเรียบร้อยเลยนะครับ จนรู้สึกว่ามันกระชับนั่นเอง หมุนวาล์วแล้วก็ปั๊มลมให้มันแน่นกำลังดีนะครับถ้ามันอึดอัดไปก็คลายวาล์วปล่อยลมออกได้ครับ อีกข้างหนึ่งควรหารองเท้าพื้นหนานะครับเพื่อให้ความสูงใกล้เคียงกันครับ ช่วงแรกนะครับใส่เข้าหรือว่าถอดออกอาจจะยังไม่คล่องนะครับแต่เดี๋ยวทำไปบ่อยๆเดี๋ยวก็จะชินเองครับ ส่วนวิธีการถอดออกก็จะลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ ข้อเสียนะครับที่ผมเจอนะครับก็คือไอตัวแผ่นพลาสติกนะครับข้างหลังมันจะมีสติ๊กเกอร์เล็กๆนะครับที่เป็นตีนตุ๊กแกอาจจะหลุดบ่อยอยู่นิดนึงก็ระวังไว้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่กับคลิปถัดไปสำหรับดีครับ